หัวใจแฮปปี้ เบลล่าเปิดใจถึงความสัมพันธ์วิลชวิณเริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีความสุขมากกว่าเดิม หลังจากที่มีกระแสข่าวลือถึงนางเอกสาว เบลล่ารานีแคมเปญว่ากำลังซุ่มคบกับหนุ่มไฮโซตระกูลดังทายาทซีพีอย่าง วิลชวิณเจียรวนนท์ล่าสุดเบลล่าเปิดใจถึงความสัมพันธ์ดังกล่าว โดยสาวเบลล่าบอกว่าก่อนอื่นขอขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความทุกกำลังใจความห่วงใย ความรักที่ทุกคนส่งมาให้เบลสำหรับเรื่องนี้ เบลก็เข้าใจว่าทุกคนน่าจะอยากทราบถึงชีวิตของเบลด้วย และก็เป็นห่วงกันด้วย ทุกอย่างก็ตามภาพที่เป็นข่าวเลย ไม่ได้ปิดบังอะไรเพียงแต่ที่ยังไม่ได้ออกมาบอกเพราะด้วยสายงานคุณวิวเขาเป็นเรื่องของธุรกิจใช่ไหมคะ เขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเรา เบลก็ไม่อยากให้การงานของเรารบกวนชีวิตของเขา หรือครอบครัวเขาด้วยเอาจริงๆตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นไปในทิศทางที่ดีให้เป็นเรื่องของระยะเวลาแต่ก็มีความสุขมากกว่าเดิมหัวใจแฮปปี้ขอบคุณและรอลุ้นรอดูกันไปแล้วกันค่ะ ราณีแคมเปญเกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2532 ในกรุงเทพมหานคร เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราและโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นเธอศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยา ระดับปริญญาตรีจากคณะวารสาร และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาการบริหารสื่อสารมวลชนด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย 3.50 2 ก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการเธอได้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานร้านไอศกรีมสเวนเซ่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมาก่อนเหตุผลเพราะเธอต้องการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจทางบ้านไม่ค่อยดี คุณแม่จากที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก ส่วนธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาของคุณพ่อก็ซบเซา จากที่เคยมีทุกอย่างชีวิตก็เริ่มลำบาก ซึ่งการตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ของเธอในครั้งนั้นทำให้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินมากๆ ราณี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแคสติ้งงานต่างๆ จนผลงานเข้าตาช่อง 3 และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดโดยเธอเล่นเป็นนางร้ายจากผลงานละครเรื่องแรก คือรอยมารในบทบาทของเมธาวี